สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตง่ายๆสไตล์ครูมุกค่ะ วันนี้นะคะมันจะพาทุกคนมาดูในเรื่องของ tense เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้จะเป็น future continuous tense นะคะ โอเค เมื่อคลิปที่แล้วเนาะเราดูกันไปในเรื่องของ past continuous tense เป็นการพูดถึงอดีตที่เรากำลังทำอยู่ณเวลานั้นนะคะ แต่ในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูกันในเรื่องของ future future คืออนาคตนั่นเองนะจ๊ะ continuous คือ กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ โอเค มีการแจ้งเตือนอะไรเนี่ยนะคะ tense โอเค future continuous tense นะคะ โดยพอเอามารวมกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะทำในอนาคตนะคะ อาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ เพราะว่าเรายังไม่ทราบเนาะ เพราะว่ามันเป็นอนาคต สิ่งที่เรากำลังจะบอกว่าเราจะทำในอนาคต เรา จะทำนะคะ จะทำ ในอนาคต ซึ่งไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันจะเป็นจริง มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เป็นอนาคตนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันในเรื่องของฟังก์ชันเหมือนเดิมเนาะ โครงสร้างเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับ future continuous tense นะคะ ก็ไม่บอกไว้เลยว่าเป็นโครงสร้างที่แบบง่ายเหมือนกันนะคะ ก็คือมีความแปลกอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สำหรับโครงสร้างนะคะ ก็สลับกันไปสลับกันมาซึ่งไม่ซับซ้อนเหมือนกับ tense อื่นๆเลยนะคะ ก็คือ tense นี้ก็ง่ายเหมือนกันเลยนะคะ โอเค มาดูกันที่โครงสร้างก่อนละกันเนาะ เริ่มต้นที่ subject นะคะ will be และตามด้วย verb ing บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมไม่ will แล้วก็เป็น verb ing เลยนะคะ เพราะว่าขนาด past continuous tense เนาะยังเป็น subject นะคะ past con นะคะ ยังเป็น subject ตามด้วย was were เนาะ was were และตามด้วย verb ing เนาะ เอ๊ะ แล้วทำไมไม่เป็น แล้ว future con เนี่ยทำไมไม่เป็น subject will และ verb ing เลย มันไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า will เนี่ยเป็น modal จะต้องตามด้วย verb ที่เป็น infinitive เท่านั้นนะคะ ก็เลยต้องเอา be เข้ามาช่วยเนาะ ไม่สามารถเป็น verb ที่เป็น ing หรือว่า gerund ได้เลยนะคะ โอเค โครงสร้างนะคะก็ จะเริ่มที่ subject will เนาะ be และตามด้วย verb ing สังเกตไหมเอ่ยว่า ไม่ว่าประธานจะเป็นอะไรก็ตามนะคะใน future continuous tense ไม่ว่าประธานจะเป็นอะไรก็ตามใช้ will be หมดเลยเด้อใช้ will be หมดเลยนะคะ และตามด้วย verb ing ง่ายไปอีกใช่ไหมเอ่ย ประโยคบอกเล่าถ้าจะทำให้เป็นประโยคบอกเล่าเนาะก็คือ subject ตามด้วย will be และ verb ing ได้เลยนะคะ ถ้าปฏิเสธล่ะก็เป็น subject ตามด้วย will not นะคะ จะมาตรงกลางนะคะ ไม่ใช่ will be not นะ จะเป็น will not be นะคะ แล้วตามด้วย verb ing will not เนี่ย มีรูปย่อของเขาคืออะไรเอ่ย มีใครจำได้ไหม won't นั่นเองนะคะ subject won't be ตามด้วย verb ing หรือว่าเราจะจำเป็น subject will not be แล้วเติม verb ing ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เลยว่าใครชอบเขียนย่อหรือว่าชอบเขียนเต็มนะคะ ต่อมาถ้าเราจะทำให้เป็นyes no question ล่ะคะ สามารถทำได้ว่ายังไง ก็คือเอา will เนี่ยนะคะ เอา will เนี่ยขึ้นมาข้างหน้า subject เลย ก็จะเป็น will subject นะคะ แล้วก็ be ตามด้วย verb ing และเครื่องหมาย question mark เพื่อบอกว่าเป็นประโยคคำถามนั่นเองนะคะ โอเค ง่ายมาก ๆ เลยเนาะ ต่อมานะคะ WH question ถ้าจะถามเป็น WH question what where when why นะคะ how much อะไรแบบนี้ จะต้องขึ้นต้นด้วย WH question นะคะ เหมือนเอา WH question มาวางไว้หน้าโครงสร้างของ yes no question เลยเนาะ ก็คือตามด้วย will นะคะ subject be และ verb ing เท่านั้นเองค่ะทุกคน โอเค ต่อมานะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพในการสร้างประโยคในการแต่งประโยคอย่างชัดเจนเนาะ มันก็จะพาทุกคนไปดูในแต่ละโครงสร้างเลยนะคะ ว่าโครงสร้างประโยคบอกเล่าเป็นยังไง โครงสร้างประโยคปฏิเสธสามารถทำได้ว่ายังไงนะคะ และมันก็มีตัวอย่าง example มาด้วยนะคะสองตัวอย่างนั่นเองเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดเจนว่าเอ๊ะแล้ว subject คือตัวไหน will be คือตัวไหน และตามด้วย verb ing ตรงไหนนั่นเองนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่ประโยคบอกเล่ากันก่อนเลยนะคะ เมื่อสักครู่ที่เราได้พูดกันไปเนาะก็คือ subject นะคะ will be และตามด้วย verb ing นั่นเอง หรือว่า gerund นั่นเองเนาะโอเค มี 2 ตัวอย่างมาดูตัวอย่างที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 บอกว่ายังไงเอ่ย Bruno will be visiting his girlfriend next year. Future continuous tense เนี่ย ด้วยความที่เขาเป็น future เนาะเขาก็จะมี keywords นะคะคำบอกเวลาของเขาเหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าเป็น future ก็จะเป็นพวก next year Tomorrow นะคะ next month next week นะคะ เพื่อบอกว่าในอนาคตนะคะ ในเดือนหน้า ในปีหน้า ในสัปดาห์หน้า ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนั่นเองเนาะ เรายังไม่ทราบว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิด โอเค มาดูกันก่อนเลย subject ก็คือ Bruno เนาะ เป็นเอกพจน์นะคะ ใช้ will be เหมือนกันใช้ will be นะคะ ตามด้วย verb ing visiting นะคะ ก็ตรงตามโครงสร้างเลยเนาะ his girlfriend next year Bruno เนี่ย will แปลว่าจะเนาะ จะ ไปเยี่ยม จะกำลังไปเยี่ยม his girlfriend แฟนสาวของเขาในปีหน้านะคะ ก็ปีหน้าเขาอาจจะไปหรือว่า ไม่ไปก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่มีใครทราบเนาะ ก็ตรงตามโครงสร้างเลยนะคะ ต่อมาอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ We will be playing volleyball tomorrow คำบอกเวลาคืออะไรเอ่ย อันนี้คือคำบอกเวลานะคะ next year แล้วก็ tomorrow นั่นเอง We เป็น subject เนาะ นี่เห็นไหม ถ้าเป็น ไม่ว่าจะเป็นประธานเป็นเอกพจน์ หรือว่าเป็นพหูพจน์เนาะ ก็จะใช้ will be เหมือนกันหมดเลยเด้อ ตามด้วย verb ing play ก็เป็น playing นะคะ พวกเราจะ กำลังเล่นวอลเลย์บอลในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คืออาจจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นั่นเองเนาะ โอเค ต่อมานะคะ มาดูกันที่การสร้างประโยคของประโยคปฏิเสธนะคะ ก็จะเป็น subject will ตามด้วย not be แล้วก็ตามด้วย verb ing นะคะ หรือว่าคำย่อของ will not ก็คืออะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 won't นั่นเองนะคะ subject won't be ตามด้วย verb ing นั่นเอง มาดูตัวอย่างของเราเลยนะคะ ตัวอย่างของเราว่ายังไงเอ่ย Bruno will not be visiting his girlfriend next year Bruno เนี่ย ถ้าเป็น will not be ก็คือ Bruno เนี่ยเขาไม่ได้จะกำลังไป เยี่ยมแฟนสาวของเขาในปีหน้านะ เขาไม่ได้ไปนะคะ เป็นการบอกปฏิเสธนั่นเองนะคะ บอกว่าไม่ได้ทำ ไม่ได้ไป ไม่ได้กิน ไม่ได้ something นะคะ ต่อมาในตัวอย่างที่2นะคะ we will not be playing volleyball tomorrow หรือว่าเราจะอ่านเป็น we won't be playing volleyball tomorrow ก็ได้เหมือนกันนะคะ ว่าใครอยากจะอ่านเป็นย่อคำหรือว่าอยากจะอ่านเต็มก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ ประโยคนี้นะคะ เขาบอกว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้จะกำลังเล่นวอลเลย์บอลในวันพรุ่งนี้นะคะ เราอาจจะทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ ใช่ไหมเอ่ย เป็นการปฏิเสธนั่นเองนะคะ ต่อมา ถ้าจะทำให้ ประโยค sentence เนาะเป็น yes no question สามารถทำได้ง่ายๆยังไงบ้างนะคะ ก็คือ โอ้โห ถ้าดูจากอันนี้คือแบบ คือมันเบสิกมากเลยเนาะ ก็คือมันง่ายมากเนาะ โอเค แค่เราต้องจำให้ได้เท่านั้นเองนะคะ will subject be ตามด้วย verb ing นั่นเองนะคะ สามารถแต่งประโยคได้อย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันเลย Will Bruno be visiting his girlfriend next year นะคะถ้าทำเป็นประโยคคำถามอย่าลืมเครื่องหมาย question mark เด้อ เป็นสำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ Bruno เนี่ยกำลังจะไปเยี่ยมแฟนสาวของเขาในปีหน้าใช่ไหมนะคะ เป็นการถามง่ายๆนะคะ ถ้าเขาจะไปก็บอกว่า yes he will นะคะ yes he will แต่ถ้าเขาไม่ไปก็ no he won't นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ตัวอย่างที่สองเนาะ Will we be playing volleyball tomorrow? พวกเราจะกำลังเล่นวอลเลย์บอลในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมนะคะ เป็นการเน้นย้ำถามกับเพื่อนๆอะไรแบบนี้ว่า เออ พรุ่งนี้เรากำลังจะเล่นวอลเลย์บอลกันใช่ไหมนะคะ เป็นการถามเนาะ ต่อมาถ้าจะถามเป็น WH question ล่ะคะ สามารถถามได้ว่ายังไง ขึ้นต้นด้วย WH question นะคะ ตามด้วย will subject be และตามด้วย verb ing นั่นเองเด้อมาดูตัวอย่างนะคะ Why will Bruno be visiting his girlfriend next year? Why WH question แปลว่าทำไมนะคะ เป็นการถามเหตุผลนั่นเอง ทำไมบรูโน่ถึงจะไปกำลังไปเยี่ยมแฟนสาวของเขาในปีหน้านะคะ เป็นการถามเหตุผลเนาะ อาจจะไปเพราะเขาไม่สบาย หรือว่าอาจจะไปเพราะอยากไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบนี้ไปใช้เวลาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างเนาะ When will we be playing volleyball นะคะ When WH question นะคะ will subject คือ we และตามด้วย be ตามด้วย verb ที่เป็น ing คือ playing นะคะ When WH question แปลว่าเมื่อไรนะคะ เมื่อไหร่ที่พวกเรากำลังจะเล่นวอลเลย์บอลนะคะ ก็คือคำตอบคือ tomorrow นะคะ หรืออาจจะเป็นวันอื่นก็ได้นะคะ ก็คือในอนาคตนั่นเองเนาะ เราไม่ทราบว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เหมือนกันเลย สรุปแล้วนะคะสำหรับ future continuous tense เนาะเป็นการกล่าวถึงว่าในอนาคตเรากำลังจะทำอะไรอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเองนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ future continuous tense ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ